จะดีชั่วตัวเราเท่านั้นสร้างบุญติดตามกรรมติดตนทุกหนแห่งกราบสวัสดีพี่น้องที่เคารพรักวันนี้มาพบเจอกับผมเช่นเคยครับรายการอำนาจกับพระเครื่องและเรื่องเล่ารายการนี้มีแต่สาระดีๆมาแบ่งปันพี่น้องเช่นเคยเหมือนทุกวันนะจ๊ะ สำหรับวันนี้นาฏมีวิธีการดูเหรียญรุ่นหนึ่งของหลวงปู่ดูลย์วัดบูรพารามจังหวัดสุรินทร์ หรือที่เขาเรียกกันว่าเหรียญมูลนิธิอ่า เหรียญรุ่นนี้ถูกจัดสร้างขึ้นมาในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ อ่ามันจะมีพิมพ์ใหญ่พิมพ์เล็กแยกออกแบ่งกันนะนะ ซึ่งถูกจัดสร้างถวายโดยคุณสุเมธเตชะไพบูลย์เพื่อ อาหากองทุนสร้างพิพิธภัณฑ์ของหลวงปู่แล้วก็ จัดตั้งมูลนิธิดูแลเรื่องอาหารค่ารักษาพยาบาลนะครับของพระภิกษุสงฆ์ในเขตจังหวัดสุรินทร์ จำนวนการจัดสร้างเนี่ยถ้าเป็นเนื้อทองแดงนะ พิมพ์ใหญ่เนี่ยจำนวนการจัดสร้างแค่ หนึ่งหมื่น เหรียญเท่านั้น นะครับทองคำสร้างแค่เก้าเหรียญเนื้อเงินเนี่ยไม่ระบุ ข้อมูลที่แน่ชัดทีนี้เรามาพูดถึงเหรียญพิมพ์ใหญ่แล้วกัน ซึ่งเหรียญรุ่นนี้มันก็มีเก๊แท้ปะปนกันไปนะพี่น้องต้องสังเกตดีๆ เขาว่ากันว่าเหรียญมูลนิธิเนี่ยมีไว้ครอบครองนะครับหนึ่งเหรียญเท่ากับมีตะกรุดของหลวงปู่ดูลเอาไว้ใช้เลยหนึ่งดอก ซึ่งตะกรุดหลวงปู่ดูลมีราคาแพงสูงมากนะครับปัจจุบันนี้หายากเหลือเกินเลยเออนะครับ รู้ไหมทำไมเขาถึงบอกกันอย่างนั้นนะครับเพราะว่าอักขระที่อยู่ด้านหลังเหรียญเนี่ย หลวงปู่ท่านเอาไว้จารตะกรุดท่านนะนะ เออก็เป็นทางเลือกให้กับคนที่งบน้อยเบี้ยน้อยอะไรก็ว่ากันไป นะครับส่วนเทคนิคการดูง่ายๆเลยเดี๋ยวน่าจะบอกนะครับถ้าใครดูไม่ทันสังเกตเบอร์ตัดท้ายคลิปแล้วกัน รบกวนกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยแล้วกันนะจ๊ะจบๆนะฝากกดติดตามช่อง YouTube นะครับอำนาจกับพระเครื่องและเรื่องเล่าแล้วก็เพจผมด้วยอำนาจกับพระเครื่องและเรื่องเล่าเหมือนกันเลย ทีนี้เหรียญรุ่นนี้จะแยกออกเป็นทั้งหมดสองบล็อก หลักๆก็คือบล็อกนิยมกับธรรมดานิยมกับธรรมดาดูตรงไหนอำนาจ นิยมกับธรรมดาให้ดูตรงเลขสองถึงเลขห้ามันจะมีเส้นแตก อ่าถ้าเป็นบล็อกนิยมนะ ตรงเลขสองกับเลขห้ามันจะมีเส้นแตกขีดไปถึงกัน แต่ถ้าเป็นบล็อกธรรมดาจะไม่มีแบบนี้ เนี่ยพี่น้องเห็นไหม มันจะเป็นขีดชนกันเลย นี่เดี๋ยวผมชี้ดูอีกรอบหนึ่ง ตรงนี้ ขีดชนกันนะครับ เหรียญรุ่นนี้นี่ต้องบอกเลยว่าอายุท่านครบเก้าสิบห้าปีก็เลยสร้างขึ้นมาถวายนะครับส่วนเทคนิคการดูง่ายๆนะครับจบที่เบอร์ตัดเหมือนเดิม พลิกดูตรงหัวไหล่ด้าน ซ้ายมือ นี่เราจะเห็นเป็นแท่งนูนๆนะครับสุดขอบหนึ่งแท่งเลยพี่น้องเห็นไหม ไม่รู้ว่าเห็นหรือเปล่านี่เห็นไหมอ่าชัดเจนก็คือตัวเนี้ย นะครับจะเป็นแท่งนูนสุดขอบบางเหรียญก็ติดบ้างไม่ติดบ้างนะอยู่ที่ว่าตัดแรกตัดท้าย จุดที่สองพี่น้องสังเกตที่คอห่วงก็ได้มันจะมีแท่งนูนๆอยู่ที่คอห่วงด้านซ้ายเหมือนกัน เป็นรอยนูนเงิงขึ้นมานิดหนึ่งนะครับจบแค่นี้แหละแต่ใครดูไม่ทันนะครับที่จริงมันมีหลายจุดแหละแต่นาดบอกแค่นี้พอ นะครับถ้าเป็นตัวตัดตัวนี้นี่สบายใจได้เลยอ่าแต่ถ้าเป็นเบอร์ตัดตัวอื่นก็วัดดวงเอาเองแล้วกันนะ <laughs> อันนี้ไม่รู้เหมือนกันเออนะครับวันนี้ขอบพระคุณทุกท่านมากที่สละเวลาเข้ามารับชมรับฟังนะใครดูแล้วชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยแล้วกันนะจ๊ะจบๆนะฮะวันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีจ้ะ